Mindset นะหรือวิธีคิดของคนเรามันจะเปลี่ยนตลอดเวลานะ สังเกตดูความคิดเราในแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะเราแต่ละวันไม่เหมือนกัน หรือแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงไม่เหมือนกันครับ ย้อนไปเมื่อสองนาทีที่แล้วท่านอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันท่านอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งเมื่อสิบนาทีที่แล้วท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยอยากฟังผมมากแต่พอมาฟังจริงๆโอ้เปลี่ยนใจแล้วไม่อยากฟังแล้วคือความคิดคนเรามันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราจะจัดการความคิดของเราอย่างไรเนี่ยให้มันเปลี่ยนไปในในช่องทางที่มันถูกต้องเหมือนนักวิ่งไงครับนักวิ่งแข่ง นักวิ่งแข่งที่เขาจำกัดลู่วิ่งว่าทุกคนจะต้องวิ่งในลู่ของตัวเองนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิ่งไปลู่ของคนอื่นเนี่ยคุณอาจจะผิดกติกาก็ได้ดังนั้นความคิดเราก็เหมือนกันว่าเวลาที่มันคิดออก นอกทางเนี่ยเราจะบังคับมันกลับมาให้มันเป็นทางตรงให้มันกลับมาสู่เส้นทางเดิมได้อย่างไร เหมือน จี พี เอส ใช่ไหมครับ จี พี เอส รถเนี่ย เวลาเราเลี้ยวผิดพอเราเลี้ยวผิดปุ๊บเนี่ย หน้าที่ของ จี พี เอส คือต้องเริ่มต้นค้นหาเส้นทางใหม่ให้เราในทันทีเพื่อจะส่งเราไปสู่เป้าหมาย ความคิดเราก็เช่นกันครับเวลาที่มันคิดออกนอกกรอบไปเวลาที่มันคิดออกนอกลู่วิ่งไปคิดออกนอกเส้นทางไปท่านต้องรีบดึงมันกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายโฟกัสที่จุดเดิมที่เราได้ตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าท่านปล่อยให้มันคิดไปสเปะสปะอยากคิดอะไรคิดไปตามความคิดตัวเองไปเรื่อยๆ ในที่สุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันอาจจะไปไม่ถึงนะเพราะว่า mindset มันพาออกนอกเส้นทางหรือ จี พี เอส มันล้มก่อนขนาด จี พี เอส ที่ว่าแน่ๆครับบางทียังพาเราหลงทางได้พาเราเข้าป่าได้พา อาจจะที่ท่านได้เห็นข่าวว่า จี พี เอส พาเข้าป่าบ้าง จี พี เอส พาลงน้ำบ้าง จี พี เอส พาไปอย่างอื่นเหมือนขนาดว่า จี พี เอส เป็นระบบนะดิจิตอลเป็นระบบดาวเทียมที่แน่ๆยังพาหลงทางได้ดังนั้นความคิดของเราเนี่ยยิ่งน่ากลัวกว่า จี พี เอส นะเพราะ จี พี เอส มีคน สร้างระบบเพื่อควบคุมมัน แต่ mindset เราหรือความคิดเราเนี่ยตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคน control และควบคุมตัวเราเองได้ไม่มีใครมาควบคุมเราได้ครับ เขาบอกคุณในวันนี้ก็ไม่เหมือนคุณในเมื่อวานนะเมื่อวานเราอาจจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำทำงานดีทำงานเก่งแต่พอมาวันนี้ ความอ่อนแอมันเกิดขึ้นหรือชีวิตต้องไปเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆเราอาจจะกลายเป็นคนใหม่ในทันที ดังนั้นครับจงพัฒนา mindset ของเราให้มันดี ขึ้นในทุกๆวันนะคำว่าพัฒนาก็คือทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นทำให้เราสามารถ control มันได้ เหมือนหลายคนครับที่อยากจะหุ่นดีใช่ไหมครับพยายามควบคุมเรื่องการทานอาหารเห็นไหมเพราะเขาอยากหุ่นดีไงหลายคนอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงเขาก็พยายามควบคุมตัวเองให้ออกกำลังกาย ควบคุมเรื่องของอาหารเรื่องการพักผ่อนเรื่องการออกกำลังกายดังนั้นถ้าอยากให้ mindset เราแข็งแกร่งถ้าอยากให้ mindset เราแข็งแรงหน้าที่เราคือ control mindset ของเราและควบคุมดูแลจัดการ mindset ของเรา ให้มาโฟกัสที่เป้าหมายให้มาโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องทำให้มาโฟกัสที่งานให้มาโฟกัส ที่คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา